ปูเป็นผีเสื้อนะครับ เป็นเป็นค้างคาวอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งใครสนใจนะครับ ลองไป search ดูได้เนาะตามอินเทอร์เน็ตใน YouTube อะไรอย่างนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีของมันนะครับ ที่เราจะใช้งานมันก็คือเราจะสามารถเห็นจุดกลับตัวของกราฟได้ก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นจุดเข้าที่สวยนะครับ จุดเข้าที่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับ harmonic เนาะนะครับ ส่วน scalper เนี่ย ที่น้องจัมโบ้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัว scalper Swipecoin เนาะเขาเรียกว่ามันจะเป็นอ่าเขาจะเป็นจุดเข้าที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะในของ scalper เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเทรดสั้นเนาะ เอ่อทำกำไรในระยะสั้นได้นะครับ แต่ว่าก็ผมเองผมเองก็เทรด run trend นะครับ จากตัว scalper เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ run trend ได้นะครับ ที่เคยทำมาสูงสุดนะครับ ก็อยู่ประมาณ อ่าประมาณ ห้าถึงหกพันเปอร์เซ็นต์ นะครับในในส่วนของ future เนาะนะครับ ซึ่ง run trend ได้ เยอะขนาดนั้นจริงๆมันก็ ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการถือยาวๆเท่าไหร่นะครับใน future นะไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ผมลองถือดูแล้วนะครับ ซึ่งก็วิ่งตามอ่าเขาเรียกว่า run trend ไปเรื่อยๆเลยเนาะนะครับ ก็ถือว่ามีความแม่นยำสูงมากนะครับ แล้วก็นะครับ เวลาเวลาที่เรา ใช้งานเนี่ย มันก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ เราไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับ ก็มีสัญญาณมาแล้วก็เข้าตามสัญญาณแค่นั้นเองเนาะนะครับ โอเค อ่า
ครับผม
เชิญเชิญต่อได้เลยครับ
ได้เลยครับขอบคุณโค้ชบอยด้วยครับผมโอเคก็อย่างที่โค้ชบอยได้บอกไปนะครับผมนะก็คือ เอ่อเอ่อวันนี้อาจจะยังไม่ลงลึกนะครับผมนะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะฮะโอเคก็ในส่วนของอันที่สามนะครับผมตรงนี้นะผมก็คือจะเป็นเทรดแบบอ่าเทรดไอเดียนะครับผมที่ผมได้อ่าให้ทุกคนดูอันแรกนะครับผมคือทุกคนสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชัน Swipe Coin นะครับผมมาดูได้นะครับผมนะก็จะมีให้ลูกเล่นให้เยอะนะครับผมเราสามารถที่จะมาดูได้ว่า master เขามาส่งสัญญาณหรือว่าแบบเขามามาสรุปผลอะไรให้แล้วบ้างนะครับผมนะก็ อ๋ออีกส่วนหนึ่งครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะครับผมนะ เรานะครับผมมีความสามารถนะครับผมก็คือจะมีการ เรียกว่ามีองค์ความรู้อีกอย่างหนึ่งครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมของ ไอ เอ็ม Academy นะครับผมซึ่งก็คือ Go Live นะครับตรงนี้นะครับผมซึ่ง Go Live คืออะไรนะครับผม ก็คือคลาสเรียนออนไลน์นะครับผมที่ master ระดับโลกนะครับผมที่มาที่เขามาให้สัญญาณเราเนี่ย คือเขาจะพาแบบว่าพาเรียนนะครับผมแต่ถ้าเกิดอันไหนที่เขาเขาเอ่อ master คนนั้นเนี่ยมองว่า กราฟตรงนั้นหรือเหรียญตรงนั้นเนี่ยคือดีมากเป็นจุดที่ดีมาก master เขาก็จะพาเข้าได้เลยนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยข้อดีของเราข้อดีของ ไอ เอ็ม Academy นะครับผมเขาคือสถาบันความรู้และเขาไม่กักความรู้ไว้เลยครับคือเราสมัครแค่แพ็กเกจเดียวนะครับผมสมัครแค่ในส่วนของผมก็คือจะสมัคร ดี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับสำหรับเครื่องมือเทรดของ Cryptocurrency เนี่ยคือ เราก็จะได้ใช้เครื่องมือของแค่ Cryptocurrency นะครับผมแต่สถาบันความรู้ ไอ เอ็ม Academy ของเรานะครับผม เราสมัครแค่แพ็กเกจเดียวเราสามารถที่จะเรียนความรู้ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Forex นะครับผมหรือเหรียญตรงนั้นเนี่ยคือดีมากเป็นจุดที่ดีมาก master เขาก็จะพาเข้าได้เลยนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยข้อดีของเราข้อดีของ ไอ เอ็ม Academy นะครับผมเขาคือสถาบันความรู้และเขาไม่กักความรู้ไว้เลยครับคือเราสมัครแค่แพ็กเกจเดียวนะครับผมสมัครแค่ในส่วนของผมก็คือจะสมัคร ดี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับสำหรับเครื่องมือเทรดของ Cryptocurrency เนี่ยคือ เราก็จะได้ใช้เครื่องมือของแค่ Cryptocurrency นะครับผมแต่สถาบันความรู้ ไอ เอ็ม Academy ของเรานะครับผม เราสมัครแค่แพ็กเกจเดียวเราสามารถที่จะเรียนความรู้ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Forex นะครับผมอ่า Binary Option นะครับผมแล้วก็อีกมากมายนะครับผมคือเราสามารถที่จะมาเข้ามาดูไลฟ์ของของโค้ชที่กำลังตอนนี้เขากำลังเทรดได้อยู่อ่าแต่กำลังไลฟ์อยู่นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมก็คือ Forex นะฮะเราสามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้นะฮะ ของ ดี ซี เอ็กซ์ นะฮะ อ๋อ อ๋ออันนี้กำลังกำลังจะ เขากำลังจะไลฟ์นะครับผมอ่ะผมขอเข้าไปดูตัวอย่างของคนนี้แล้วกันนะครับผมนะนะครับ นี่ครับเราก็สามารถที่จะกดดูได้นะครับผมหรือว่าเราสามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะผมนะ ผมขอยกตัวอย่างคนนี้ให้นะฮะ นะอันนี้นะครับผมขอกรนะ นะนี่ครับเขาก็ master เขาจะมาให้นะครับผมมาพูดคุยผมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมเข้าไปดูนะครับผมของ master คนนึงเนี่ยเขาก็ ผมไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะผมแต่ผมก็พยายามแบบว่าดูว่าแบบกราฟที่ master เขากำลังจะสื่อความหมายนั้นคืออะไรนะครับผมนะแล้วผมเอามามาแชร์ในกลุ่มนะครับผมอย่างเช่นโค้ชบอยเนี่ยที่มีความรู้ในเรื่องของกราฟนะครับผมโค้ชเขาก็โค้ชบอยก็บอกว่าโอเคมันเป็นทฤษฎีเดียวที่โค้ชบอยเคยเรียนมาด้วยนะครับผมนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมคือมันตามทฤษฎีที่เขาอ่าได้เรียนกันเลยนะฮะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เรานะครับผมเป็นความรู้นะครับองค์ความรู้ของ อ่า master ที่ มาให้สัญญาณนะครับผมของบริษัท
Okay.
ไอ เอ็ม Academy นะครับผม
So ممكن تاخذوا هاي ال buy setup،
ซึ่ง ใครที่ก็ตามที่จะมา เป็น master
بتشتروا ال يو إس دي CAD،
ที่จะมาส่งให้เนี่ย โค้ชครับผมไม่แน่ใจว่า
تستعملوا هاي ال parameters، هاي ال stop loss
เขาจะต้องมีรายได้หรือว่าการ
وال entry.
โปรไฟล์ในการเทรดเท่าไหร่ครับผม
آم بس أنا بدي استنى، بديش اخذ ال buy بس عشان ال
เขาจะ สามารถ ที่จะมา เทรดให้อ่า ที่จะมาให้สัญญาณให้ได้ครับผม ฮัลโหล โค้ชบอยครับไม่ได้เปิดไมค์หรือเปล่า
เอาเหรอโอเคได้ยินไหมครับ
ครับผม
โอเคนะฮะก็สำหรับ master นะครับที่ที่จะอยู่ในสถาบัน ไอ เอ็ม นะครับ ก็พอร์ตต้องสามารถสร้างอ่าเขาเรียกว่าเทรดนะครับ เป็นกำไรเนาะเป็นกำไรก็เขาก็จะต้องมามาโชว์พอร์ตให้ดูอยู่แล้วนะครับ ว่าได้กำไรยังไงบ้างเนาะไม่ใช่เติมเงินเข้ามาเนาะก็ต้องเป็นระดับหลักล้านเหรียญนะครับ หลักล้านเหรียญถึงจะได้เข้ามานะครับ เป็นอาจารย์สอนได้นะครับ
โอเคครับผมนะ ก็ นะฮะ อันนี้นะครับผมคือแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับผมของสำหรับประเทศไทยเลยนะครับผมนะซึ่งเดือนมกรานะครับผมเดือนหน้านี่เองนะครับผมนะก็เรานะครับผมจะมี Go Live นะครับผมที่สามารถอาจจะมีคนมาแปลสดให้กับเรานะครับผมเป็นภาษาไทยเลยนะผมนะในเอเชียเนี่ยก็คือมีประเทศไทยที่เดียวนะผมที่ มีการแปลสดให้นะครับผมจาก Go Live ที่ master มามาให้ สัญญาณนะครับผมหรือว่ามาไลฟ์ให้ดูนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้นะผมนะทางทางประเทศไทยของเรานะผมก็ กำลังรองรับนะครับผม ไอ เอ็ม Academy นะครับผมเป็น ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมสามารถที่จะเปิดในประเทศไทยได้นะครับผมและก็ทางเรานะครับผมก็จะ grand opening ในช่วงเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับผมนะ นะโอเคครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมดนะครับผมของเครื่องมือของ ดี ซี เอ็กซ์ นะครับผมที่เราไว้ใช้เทรดในของในส่วนของ part Cryptocurrency นะครับผมที่ ไอ เอ็ม Academy นะผมให้กับเรานะครับผม นะฮะ โอเคก็ โทษนะ ก็ในส่วนของ part วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ยังอยู่ฟังกันอยู่เนาะโอ้สำหรับห้าสิบสี่คนเลยนะครับผมนะก็โอเคอ่าขอ วาย ไอ Join นิดหน่อยนะครับผมนะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนแรกนะผมที่ผมมีเงินก้อนหนึ่งนะผมนะผมต้องการที่จะเอามาลงทุนนะครับผมนะไม่มี ถ้าเกิดเราไม่ลงเอามาลงทุนนะผมมันก็ไม่มีทางที่เราจะเห็นผลนะครับผมนะ ทำไมผมถึงเลือกเชื่อใจ ไอ เอ็ม ขนาดนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเขา มันคือ สถาบันการสอนความรู้จริงๆนะครับผมนะถ้าเกิดผมสมมุตินะสมมุติว่าผมเนี่ยไม่ พอผมไม่ใช้เครื่องมือละแล้วก็แบบไม่ไม่อ่าไม่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ ไอ เอ็ม Academy ละแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะได้ติดตัวไปจากตอนนี้นะผมก็คือความรู้นะครับผมนะความรู้นะผมผมสามารถที่จะไป ทำแบบว่าตีแนวรับแนวต้านตีฟิบโบตีทำอะไรเองได้นะครับผมเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยก็คือสามารถที่จะได้ความรู้เอาไปต่อยอดเท่านั้นเองนะครับผมนะผมอยากจะแชร์แค่นี้นะครับผมโอเค part ต่อไปนะผมผมก็จะขอส่งไมค์ให้กับโค้ชบอยนะผมแล้วก็แม่เมย์โดยเร็วนะผมในส่วนของ part ไอ เอ็ม Academy ในส่วนของ part ไอ บี โอ ครับผมถ้าใครอยากต้องการนะครับผมที่จะฟังว่า Passive Income เป็นยังไงและเพียงแค่หกเดือนนะผมแม่เมย์โดยเร็วเนี่ยสามารถที่จะทำรายได้ไประดับแสนนะครับผมนะถ้าทุกคนอยากจะฟังนะผมต้องติดตามนะครับผมนะขอส่งไมค์ต่อให้กับโค้ชบอยเลยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็นะครับ ขอ